หากท่านเดินทางมาที่บ้านหลุกจังหวัดลำปาง ท่านจะได้ยินเสียงค้อนกระทบสิ่ว ดังเกือบทั่วทุกหลังคาเรือน เพราะที่นี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมผลิตไม้แกะสลัก แหล่งใหญ่แห่งหนึ่งในภาคเหนือ โดยอาชีพแกะสลักไม้นี้ ถือว่าเป็นงานหลักที่เลี้ยงชีพของชาวบ้าน ส่วนการเกษตรถือเป็นเรื่องรอง จึงทำให้งานแกะสลักกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านบ้านหลุกตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ชาวบ้านเล่าว่าการแกะสลักไม้ของบ้านหลุก เริ่มจากพ่อครูจันดีแก้วชุ่ม เป็นผู้ริเริ่มในสมัยนั้น พ่อครูเริ่มจากการแกะสลักหัวกวางที่ทำมาจากไม้สักก่อน ซึ่งเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก พ่อครูจันดีจึงได้ถ่ายทอดงานแกะสลักให้แก่ลูกหลานและเพื่อนบ้าน จึงทำให้บ้านหลุกกลายเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อด้านงานแกะสลักไม้นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ด้วยความนิยมงานไม้ของคนในสมัยก่อน ส่งผลต่อคนในสมัยนี้ งานไม้แกะสลักจึงถูกพัฒนาออกมาหลากหลายรูปแบบตามความต้องการของตลาด ไม่ว่าจะเป็นรูปแกะสลักช้างไม้ สิงโต หัวช้าง และหัวอินเดียแดงเป็นต้น ชาวบ้านบอกว่าแต่ละหลังคาเรือนก็จะแกะงานรูปแบบที่แตกต่างกัน แล้วแต่ความถนัด ใครที่ถนัดงานไหนก็จะแกะเฉพาะงานนั้นๆ ส่วนการสอนก็จะถ่ายทอดแบบพ่อสอนลูก พี่สอนน้อง เช่นบ้านหลังนี้ ถนัดการแกะหัวช้างที่ถ่ายทอดและสอนกันตามมา ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักเป็นรูปอะไรก็ตาม ต่างมีขั้นตอนการทำที่เหมือนเหมือนกันโดยเริ่มจากการนำวัตถุดิบ เช่น ไม้สัก หรือไม้ฉำฉา มาตัดให้เป็นท่อนๆ ตามขนาดชิ้นงาน แล้วใช้มีดมาตัดแต่งตามโครงรูปร่างของผลิตภัณฑ์ จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการแกะสลักโดยใช้สิ่ว ซึ่งจะต้องใช้ความประณีต หากพลาดงานชิ้นนั้นก็จะเสียไป จึงต้องอาศัยความชำนาญเป็นอย่างมาก หลังจากการแกะสลักเสร็จก็จะขายให้กับร้านค้าชุมชนที่จะมารับซื้อและนำไปตกแต่งทาสีต่อ ส่วนค่าแรงที่ได้รับก็คือ การแกะสลักหัวช้างก็จะอยู่ที่หัวละห้าสิบบาท วันหนึ่งสามารถแกะได้สูงสุดถึงวันละสี่หัว ส่วนหัวอินเดียแดงก็จะเฉลี่ยวันละสองหัว ส่วนค่าแรงก็หัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่ดีสำหรับงานที่ทำอยู่กับบ้าน ชาวบ้านบอกว่าผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลักกลุ่มตลาดส่วนใหญ่จะอยู่ในประเทศถึงร้อยละแปดสิบ คือมีการสั่งซื้อและวางขายทั่วประเทศ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญ ในเวลาต่อมาชาวบ้านบ้านหลุกบางส่วน ได้มีการต่อยอดงานไม้ที่มีอยู่ในชุมชน พัฒนาให้เป็นงานกลึง คือการทำครกไม้ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดีเป็นอย่างมาก ส่งขายทั่วประเทศ และยังส่งขายให้กับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเทศลาว ครกไม้ที่นี่เป็นครกไม้ฉำฉา วิธีการทำก็เริ่มจากการตัดไม้ให้เป็นท่อน ให้ได้ตามขนาดที่ต้องการ แล้วแต่งรูป จากนั้นก็นำมากลึงให้เป็นรูปครก ขัดกระดาษทราย ทาสี ตัดแกน เป็นอันเสร็จ ส่วนราคาขายส่งก็อยู่ที่ใบละเก้าสิบบาท ราคาขายหน้าร้าน หรือขึ้นห้าง ขายอยู่ที่ใบละสองร้อยกว่าบาท การสานตะกร้าเป็นอีกหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อของบ้านหลุก และทำกันในหลายหลังคาเรือน สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนทุกวัย การสานตะกร้าของชาวบ้านหลุก วัตถุดิบหลักจะเป็นเถาวัลย์และหวาย ซึ่งจะมีพ่อค้านำเถาวัลย์มาส่งขายถึงหมู่บ้าน วิธีการทำก็เริ่มจากการขึ้นฐานตะกร้าด้วยเถาวัลย์ โดยตัดแต่งให้ได้ตามขนาดก่อน แล้วใช้หมุดยิง ซึ่งก็รวดเร็วดี แต่ชาวบ้านบางคนก็ยังใช้ตะปูตอก แล้วแต่ความถนัด จากนั้นก็ขึ้นโครง ทำหูจับ แต่งลายด้วยไส้หวาย ย้อมสี เด็กๆก็สามารถช่วยแต่งลายได้ ซึ่งจะได้รับค่าแรงใบละหนึ่งบาท ทำให้มีรายได้ แม้จะอยู่บ้าน และไม่ต้องใช้แรงงานหนักอีกด้วย ชาวบ้านที่นี่บอกว่าวันหนึ่งพวกเขาสามารถทำได้สูงสุดถึงวันละหนึ่งร้อยใบ ราคาขายส่งอยู่ที่ใบละยี่สิบบาท โดยจะมีพ่อค้าเข้ามารับซื้อ ซึ่งพ่อค้าก็จะนำขายส่งต่อให้กับร้านจัดดอกไม้ ร้านขายผลไม้ และร้านจำหน่ายสินค้า พวกของขวัญของที่ระลึก ในหลายๆจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ อีกหนึ่งงานหัตถกรรมใหม่ล่าสุดของบ้านหลุกก็คือ งานเพ้นบานประตูหน้าต่างเก่า ซึ่งริเริ่มโดยคุณชัยวัฒน์มาปัน สายเลือดจิตรกรรุ่นใหม่ของบ้านหลุก ซึ่งเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้เห็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ทำงานไม้กันในหมู่บ้าน เขาจึงซึมซับงานศิลป์มาตั้งแต่เด็ก พอเรียนจบและมีครอบครัวจึงอยากมีธุรกิจและงานศิลปะเป็นของตน ซึ่งเห็นว่าส่วนประกอบของบ้านเก่าล้านนาที่ชาวบ้านมักขายยกทั้งหลัง ซึ่งคนที่รับซื้อมักจะนำบานประตู หน้าต่าง หรือแผ่นไม้มุงหลังคามาแยกขาย และชิ้นส่วนเหล่านี้มีความสวยงามและร่วมสมัย จึงคิดว่าน่าจะนำเอามาวาดภาพลายไทยล้านนา ถ่ายทอดวิถีชีวิตคนล้านนาลงไปได้ วิธีการทำก็เริ่มตั้งแต่การนำกรอบไม้บานประตูหน้าต่าง หรือแผ่นมุงหลังคามาซ่อมแซมก่อน แล้วปัดด้วยกระดาษทราย จากนั้นก็วาดลายเส้นลงสี ภรรยาของคุณชัยวัฒน์เล่าว่า เธอไม่ได้ร่ำเรียนการวาดรูปมาจากไหนเลย ผลงานที่วาดมาจากความเพียรพยายาม บวกกับการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยศึกษาจากงานจิตรกรรมล้านนาที่มีอยู่แล้วลองวาดตาม ปัจจุบันนี้เธอก็เริ่มถ่ายทอดให้กับน้องสาวและเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องการสืบสานต่อ ปัจจุบันจิตรกรรมภาพวาดบานประตูหน้าต่างเก่ากำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ถูกนำไปประดับตามห้อง ตามบ้าน โรงแรม ร้านอาหาร และสปาต่างๆทั่วประเทศ โดยมียอดสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง ผลิตแทบไม่ทัน ตัวอย่างที่เห็นนี้ก็เป็นหน้าต่าง คนที่ซื้อไปมักติดกับฝาผนังห้อง แล้วติดกระจกไว้ด้านใน เมื่อเปิดบานหน้าต่างออก ก็จะเจอกับเงาสะท้อนของกระจกเงา ทำให้เกิดมิติและห้องดูกว้างขึ้น ซึ่งเป็นการออกแบบการนำไปใช้งาน หากท่านเดินทางมาบ้านหลุก นอกจากจะได้เห็นขั้นตอนการทำหัตถกรรมต่างๆ ที่มีอยู่ทั่วทุกหลังคาเรือนแล้ว ท่านยังสามารถจับจ่ายซื้อสินค้าที่ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ลานค้าชุมชน ที่ออกเสียงว่าลานค้า เพราะว่าที่นี่เป็นลานค้า ซึ่งมีร้านค้าหลายร้านมาเปิดรวมกัน โดยนำสินค้าในชุมชนแต่ละอย่างมาวางขาย ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ชิ้นเล็กๆ จนถึงงานชิ้นใหญ่ มีทั้งราคาปลีกและราคาส่ง ซึ่งอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อ โดยสามารถต่อรองราคากันได้ วัดบ้านหลุกถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนที่น่าสนใจ เพราะวัดนี้มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี นอกจากท่านจะได้สักการะพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว ท่านยังจะได้ชมธรรมาสน์ทรงปราสาทแบบล้านนา อายุมากกว่า สองร้อย ปี ซึ่งหาดูได้ยากยิ่ง เพราะปัจจุบันเรามักใช้ธรรมาสน์แบบไทยภาคกลางแทน และนอกจากนี้ท่านก็จะได้ชมกุฏิสงฆ์ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่แบบล้านนาและจุดสำคัญก็อยู่ที่ซุ้มประตูบนกุฏิซึ่งเป็นไม้แกะสลักที่มีลวดลายวิจิตรยิ่งนัก ไม่ไกลจากวัดบ้านหลุกมากนักมีแม่น้ำจางไหลผ่าน ซึ่งเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงคนในชุมชนบ้านหลุก และมีสะพานไม้เก่าแก่อายุมากกว่า สามสิบ ปี มีชื่อเรียกว่าสะพานธรรมจริยคุณราชอนุสรณ์ ซึ่งยังอยู่ในสภาพใช้งานได้อยู่ ชาวบ้านยังคงใช้เป็นเส้นทางสัญจรทางเท้าเชื่อมสายสัมพันธ์ของชาวบ้านที่อยู่สองฟากฝั่งลำน้ำจาง และท่านสามารถชมทิวทัศน์สองฟากฝั่งของแม่น้ำจางตรงสะพานไม้นี้เอง แม่น้ำจางเป็นต้นกำเนิดของชื่อหมู่บ้านเพราะในสมัยก่อน ตอนเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านชาวบ้านต้องใช้รหัสวิทน้ำจากแม่น้ำจางเพื่อผันน้ำเข้ามาใช้ในหมู่บ้าน ซึ่งรหัสวิทน้ำนี้คนล้านนาเรียกว่าหลุก หมู่บ้านนี้จึงมีชื่อเรียกว่าบ้านหลุกตามชื่อหลุกหรือรหัสวิทน้ำนั่นเอง ปัจจุบันนี้ได้มีสะพานคอนกรีตข้ามแม่น้ำจางแทนสะพานไม้เดิมแล้วซึ่งสามารถใช้เป็นเส้นทางสัญจรไปยังดอยผาปูนอันเป็นที่ตั้งของที่พักสงฆ์ประกาศธรรมยอดคีรีดอยผาปูน และที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุและรอยพระบาทซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น พระธาตุดังกล่าวชาวบ้านไปพบเจอด้วยความบังเอิญเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีที่แล้วซึ่งมีสภาพทรุดโทรมมาก เจ้าอาวาสวัดบ้านหลุกเจ้าอาวาสวัดท่าแหนและชาวบ้านจึงช่วยกันบูรณะจึงมีสภาพดังในปัจจุบันและเรียกชื่อพระธาตุแห่งนี้ตามดอยที่นี่ว่าพระธาตุดอยผาปูน ชาวบ้านบอกว่าวันดีคืนดีก็จะเห็นแสงเรืองรองออกจากองค์พระธาตุซึ่งเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่ง ไม่ไกลจากองค์พระธาตุมากนักประมาณ ห้าสิบ เมตร เป็นที่ตั้งของถ้ำ ซึ่งมีลักษณะเหมือนบ่อ มีความลึกอยู่สองชั้น โดยชั้นในสุดจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ท่านสามารถลงไปชม โดยเดินลงตามบันไดวนที่ทำไว้ แต่ข้างในถ้ำจะมืดมาก หากท่านต้องการชมถ้ำ แนะนำให้เตรียมไฟฉายไปด้วย แม้ว่าสายน้ำจางจะเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คนในบ้านหลุก แต่เชื่อว่าสายเลือดของความเป็นศิลปินในงานช่างศิลป์ก็ไม่ได้มีความสำคัญยิ่งหย่อนไปกว่า เพราะงานหัตถกรรมไม้โดยเฉพาะไม้แกะสลักของบ้านหลุก ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยง สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ผู้คนในชุมชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ จนทำให้บ้านหลุกแห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปหรือ โอท็อป Village Champion ที่รอท่านมาเยือน